สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ มีโอกาสมามื้อนี้ฮอดหนองคายเนาะครับเนาะมาเบิ่งแม่น้ำโขง FC ครับพา FC มาเบิ่งแม่น้ำโขงขึ้น นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน ครับ ที่เราเห็นอยู่หันคือสะพานไทยลาวด้วยครับเด้อ FC ครับ สะพานไทยลาวเนาะครับเนาะรถกำลังข้ามดึมๆอยู่ครับ FC ครับ แล้วก็อีกฝั่งนั่นก็คือฝั่งลาวนะครับเนาะที่เรามองเห็นอยู่ พา FC ไปเบิ่ง <laughs> แอดกะเพิ่งเข้ามาเนาะครับเนาะก็เลยมาเห็นศาล เจ้าแม่สองนางว่าซั่นครับ FC ครับก่อนสิพา FC ไปขอโชคขอลาภอยู่ที่ศาลเจ้าแม่สองนางเนาะครับเนาะ ก็เลยให้มาชมแม่น้ำโขงก่อนครับ FC ครับ ขึ้นเต็มนะครับเนาะ ก็ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาครับ FC ครับ ชมบรรยากาศก่อนครับ FC ครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ มีโอกาสก็สิพา FC ข้ามไป ขอโชคขอลาภอยู่ฝั่งลาวจากเทื่อดอกครับ FC ครับคิดไว้อยู่แล้วครับ คิดว่าสิ เดินทางอยู่จากช่วงหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็นี่ก็คือบรรยากาศ ฝั่งตรงข้ามนะครับเด้อ FC ครับ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ครับบ่ไกลเด้อครับ <laughs> ดึงภาพมาซื่อก็เลยส่งไกลเนาะครับเนาะที่จริงเดียวก็เดี๋ยวเห็นพ่อมีนี่แหละครับแม่น้ำโขงกว้างใหญ่ไพศาลเนาะครับเนาะ พูดนะครับ FC ครับฝนก็ตกครับ FC ครับมื้อนี้ มาฝนตกนะครับเนาะเขามา แวะมาเล่นอยู่น้ำโขงนะครับเขามาในวัดแห่งหนึ่งครับจักซื้อวัดยังเนาะครับ FC ครับ แอดก็เลยมาเห็นอันศาลเจ้าแม่สองนางครับ FC ครับสิพา FC ไปขอโชคขอลาภเด้อครับเด้อ บ่ฮู้ ว่าสิมีบ่เนาะครับเนาะด้วยการจุดธูป พญานาคคั่นล่ะครับ FC ครับ เอาเลขธูปเพราะว่าอยู่นี่เราต้องเอามาขอกับปู่ กับย่าหรือว่าขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะก็ต้องใส่เลขใส่ธูป ของพญานาคครับโอ้ฝนแห้งเลยนั่นแหละครับ FC ครับ ฟ้าวก่อน ฝนตกฝนมาแห้งแล้ว นี่ครับ FC ครับ เพิ่นเขียนไว้ว่า เจ้าแม่สองนางวสันครับ FC ครับ เดี๋ยวเอาของก่อน กะ นี่นะครับเด้อ ศาลเจ้าแม่สองนางเนาะครับเนาะ ครับ FC ครับ อุ้ย ไปสิพาเข้าไป ขอโชคขอลาภครับ FC ครับ ครับ ใน บรรยากาศในศาลเจ้าแม่สองนางครับเนาะ หรือว่าเพิ่นเอิ้นอีกครั้งหนึ่งคือองค์หญิงสองนางล่ะครับ FC ครับคงสิแม่นเนาะครับเนาะเดาๆไปว่าสิแม่นบ่ครับ FC ครับ ก็ให้ว่า มีชุดมีหยังมา ห้อยเต็มอยู่ผู้โชคดีเนาะครับเนาะ FC ครับจากผู้โชคดีเพิ่น มีผู้มาจุดธูปไว้ด้วยครับ FC ครับ นี่ภายในศาลเนาะครับเนาะ FC ครับ แต่สิคือ ผู้โชคดีหลายดอกครับ FC ครับเพิ่นสิมีชุดมีหยังมา แก้บน อยู่หลายครับ FC ครับเอา บัดนี้ก็มีคำกล่าวหมดบ่เนาะ สิ พา FC ขอโชคลาภนะครับเด้อเปียกครับมองนั่งเปียกนะครับเนาะก็สิอาศัยยืนเอาครับ FC ครับ นี่ครับเพิ่นมาจุดธูปขอคือกันอยู่แต่ว่า เลขธูปเพิ่นจางๆเนาะครับเนาะเห็นอยู่เห็นบ่ชัดเจนปานใดครับ FC เฮาสิขอเอาเด้อครับเด้อแอดก็สิเอา ธูปจากธูปพญานาคครับ FC ครับนี่ ได้นำติดตัวมาเนาะครับเนาะ เป็นรูปปู่พญานาคตัวสีแดงครับ FC ครับเพิ่นสีแดง โอ้สีเขียวนี่ของแม่ย่าตัวนี้เนาะครับเนาะ เอาได้กิบสีแดงมากเอาสีแดงนี่แหละครับ FC ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆนะทาพุทโมนะ สี ละตัสสะ สุธัมมามณีนพรัตน์ เอหิ สังกังปิยังมะมะ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ สุปันนานังอหังวันทามิ ศรีสุโธนาคาธิบดี นาคีศรีปทุมมา นะมามิหัง สิทธิลาโภ นิ รันตรัง สัพพสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ สาธุเด้อพ่อปู่แม่ย่าเอ้ย ลูกมาขอโชคขอลาภพึ่งบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่า มื้อนี้ ได้ผ่านมาทางนี้ โดย ความมาแต่ว่าบ่มีจุดหมายปลายทางลูกก็เข้ามาเห็นศาลเจ้าแม่สองนางอยู่นี่ขอเจ้าแม่หรือแม่ย่าหรือพ่อปู่ผู้ที่สิงสถิตอยู่แห่งนี้จงประทานโชคลาภให้กับผู้ข้าพร้อมกับ FC ผู้ข้าทุกคนเด้อมื้อนี้ผู้ข้าผ่านมาให้ว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้สัมพันธ์กันคอยได้แวะมาเห็นมากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าอยู่ในแห่งนี้แล้วผู้ข้าขอจุดธูปไว้ขอเลขธูปของผู้ข้าคันเป็น3ตัวก็ขอให้เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อคันเป็น2ตัวก็ขอให้เป็นเลขล่างเด้อสาธุสาธุสาธุครับ FC ครับจุดธูปไปแล้วนะครับเนาะบาดนี้สิพา FC ไปลุ้นเลขธูปครับค่ะมีโชคลาภไปนำกันเนาะครับเนาะเลขธูปสิได้ตัวใดก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีนะครับเด้อ FC ครับกัดคันมานั่งอยู่นี่ก็เพอก็บ่ได้ยุ่งก็หลายเนาะครับเนาะอยู่เอาลุ้นเลขธูปครับมาแล้วครับ5ตัวหนึ่งครับ FC ครับมา5ตัวหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะเลขธูปที่เพิ่นจุดไว้ก็เห็น5หนึ่งคือกันอยู่เด้ครับ FC ครับไปใส่ละว่ามันแตกแล้วบ่โอ้แตกอีหลีแล้วครับ FC ครับเอาตัวที่2สิบ่เป็น5อีกบ่ FC เอ้ยบาดนี้เอา FC เอ้ยธูป2ตัวธูปอันนี้ออกมาได้หา2ตัวแล้วครับ FC ครับมาเบิ่งครับตัวที่3สิเป็นหยังเนาะครับเนาะ FC ครับเอาครับ FC ครับตัวที่3ตัวที่3คือเป็นทรงนั่นเนาะครับ FC ครับเป็นเลขหยังเนาะบาดเนาะคือบ่ชัดเจนปานใดล่ะครับ FC ครับบ่แม่นเลข7ติเอา FC ครับคงสิคล้ายๆกับเลข7เนาะครับเนาะคล้ายๆสิแม่นเลข7อยู่ตัวที่3นี่สาธุเด้อขอให้บังเกิดผลสำเร็จเด้อย่าเอ้ยผู้ข้าสิไปหยิบลอตเตอรี่เอาไว้ก็ขอให้เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อ สาธุ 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 ให้เอฟซีผู้ข้าที่เข้ามาชมคลิปนี้จงร่ำจงรวย จงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติทุกๆ คนเด้อ คลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็แห่งว่าได้มาสามตัวครับ เอฟซีครับ ฟันธงเลยครับ 557 ครับ เอฟซีครับ 557 นะครับเนาะ สรุปได้แน่ๆ ครับ เอฟซีครับ ได้ตรงๆ แน่ๆ นะครับเนาะ แห่งว่าตัวเลขชัดเจนครับ เอฟซีครับ ตัวเลขชัดเจน เอา 557 นะครับเด้อ เอฟซีครับ เอา แห่งว่าเห็นชัดเจน ได้ชัดเจนเนาะครับเนาะ 557 ที่ศาลเจ้าแม่สองนางครับ เอฟซีครับ อยู่ในวัดแห่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ข้างแม่น้ำโขงครับ ริมแม่น้ำโขงครับ เอฟซีครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อครับเด้อ มักชอบกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟซีครับ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกัน วันที่ 1 ตุลาคม 2566 นี้ เฮเฮไปพร้อมๆ กัน ชัยโย ชัยโยไปเด้อครับเด้อครับ เอฟซีครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ